สวัสดีค่ะ ใน อี พี นี้นะคะพบกับ Master Coach น้อง Wattana Wattanavong นะคะ ซึ่ง อี พี นี้นะคะน้องจะมาบอกให้ทุกท่านนะคะ ได้รู้ว่าทำไมธุรกิจอินดีมของเราถึงสามารถเติบโตสวนกระแสภาวะวิกฤตต่างๆมาได้ และเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ นั่นเป็นเพราะว่าธุรกิจอินดีมของเรามีสินค้าที่ดีมีคุณภาพใครได้ใช้นะคะ เป็นติดใจทุกคนเลยค่ะ แล้วก็กลับมาซื้อสินค้าของเราซ้ำ โดยไม่จำเป็นที่พวกเราจะต้องไปตื้อง้อขอขายเลยค่ะ เพียงแค่ได้ใช้ก็ติดใจแบบนี้ดีไหมคะ ตอนนี้คุณคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าสินค้าของอินดีมของเรามีอะไรบ้าง ไปดูกันดีกว่าค่ะ เนื่องจากธุรกิจอินดีมเป็นธุรกิจที่ดำเนินงานในรูปแบบของแพลตฟอร์มเว็บไซต์ร้านค้าออนไลน์ค่ะ จึงทำให้นักธุรกิจอินดีมทุกคนไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าค่ะ สามารถจำหน่ายและทำธุรกิจได้ง่าย โดยไม่ต้องแพ็คของส่งเอง ไม่ต้องวิ่งส่งของเองนะคะ ซึ่งทางบริษัทเป็นผู้ดำเนินการแทนเราแบบนี้ดีใช่ไหมคะ ซึ่งอินดีมของเรานะคะ ได้มีแพลตฟอร์มให้แก่นักธุรกิจอินดีมได้ใช้ถึง สอง แพลตฟอร์มเลย นั่นก็คือ IDM แพลตฟอร์ม และพันล้านแพลตฟอร์มค่ะ ซึ่งทั้งสองแพลตฟอร์มนี้นะคะ ก็จะมีสินค้าสำคัญสำคัญของ IDM และสินค้าของ partner ใน อี พี นี้เรามาดูสินค้าในแบรนด์ IDM ของเรากันดีกว่าค่ะ สินค้าตัวแรกนะคะ ที่จะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักนะคะ นั่นก็คือ Black Sesame Oil หรือน้ำมันงาดำสกัดเย็นค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่ช่วยบรรเทาอาการปวดข้อ ปวดเข่า ข้ออักเสบ และโรครูมาตอยด์ค่ะ ลดความดัน บำรุงหัวใจ บำรุงสมอง ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นยังบำรุงผิวพรรณและเส้นผม ลดระดับน้ำตาลในเลือด ป้องกันการเกิดโรคมะเร็งด้วย ที่สำคัญนะคะ ท่านใดที่มีระบบการเผาผลาญไม่ดีตัวนี้นะคะ ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไขมัน และถ้าหากว่าท่านใดนะคะ เริ่มอายุมากนะคะ นอนไม่หลับทานตัวนี้ก่อนนอนค่ะ ทุกท่านจะหลับสบายนะคะ เอาละค่ะ ไปดูตัวที่สองกันนะคะ นั่นก็คือ Fiber Plus Probiotic นะคะ ซึ่งนะคะเป็นอาหารเสริมที่เขาบอกว่าสุขภาพดีต้องเริ่มต้นที่ลำไส้ค่ะ เพราะตัวนี้นะคะจะเป็นตัวปรับสมดุลระบบขับถ่ายและระบบการย่อยอาหารให้กับพวกเราค่ะ ช่วยทำความสะอาดและขจัดสิ่งสกปรกของเสียต่างๆออกจากลำไส้ รวมทั้งสารพิษอะไรที่ตกค้างอยู่ในลำไส้นะคะ ทาง ไฟเบอร์พลัสโปรไบโอติกของเราก็จะขับออกมาให้ด้วยนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ ยังลดการก่อเกิดปัญหาสุขภาพต่างๆได้อีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ ลำไส้อักเสบนะคะ หรือโรคริดสีดวงทวารนะคะ แม้แต่ใครที่มีกลิ่นตัวกลิ่นปากนะคะ ถ้าหากว่าลำไส้ของคุณสะอาดค่ะ กลิ่นตัวกลิ่นปากก็หมดไปแบบนี้ดีไหมคะ เอาละค่ะ ไปดูสินค้าตัวต่อไปกันนะคะ นั่นก็คือถั่งเช่าผสมซิงค์ค่ะ เสริมสร้างฮอร์โมนบำรุงร่างกายทั้งเพศชายและเพศหญิงนะคะ ช่วยลดอาการอ่อนเพลียทำให้ร่างกายรู้สึกสดชื่น กระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกาย สร้างภูมิคุ้มกันต้านทานโรค บำรุงหัวใจ ทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตของเราเนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้น และยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลและไขมันในเลือดด้วย กระตุ้นและก็เพิ่มสมรรถภาพทางเพศ ที่สำคัญนะคะ ยังมีการต้านอนุมูลอิสระ และก็การต้านการอักเสบของร่างกายด้วย และที่สำคัญนะคะ ยังช่วยในการฟื้นฟูการทำงานของไตด้วยนะคะ นี่ก็เป็นอาหารเสริมอีกตัวหนึ่งเลยนะคะ ที่ดีมากๆค่ะ คราวนี้ค่ะ เราไปดูสินค้าในกลุ่มของเครื่องดื่มชนิดชงกันบ้างนะคะ ซึ่งเครื่องดื่มชนิดชงของเราจะมีทั้งกาแฟ โกโก้ ชาเขียว ชาไทยนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอลนะคะ ช่วยทำให้สุขภาพดี รูปร่างดี ปลอดภัย ที่สำคัญอร่อยมากด้วยนะคะ ที่คุณควรมีติดบ้านค่ะ คราวนี้ค่ะ มาดูสินค้าในกลุ่มเกษตรบ้างดีกว่านะคะ ซึ่งจะเป็นสินค้าของ partner ของเรานะคะ เป็นสินค้าที่ชื่อว่าเกษตรอินเตอร์ by IDM ค่ะ ซึ่งตัวแรกนะคะก็จะเป็นอาหารเสริมสำหรับพืชชนิดน้ำนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะสามารถฉีดพ่นให้กับพืชได้ทุกชนิดเลย และที่สำคัญใช้ได้ทุกช่วงการเจริญเติบโตของพืชเลยนะคะ ซึ่งนะคะจะมีส่วนประกอบสำคัญนะคะ เป็นกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชมากกว่า สิบแปด ชนิดนะคะเอาละค่ะ ไปดูตัวต่อไปนะคะ อาหารเสริมสำหรับพืชเกษตรอินเตอร์ชนิดเกล็ดนะคะ ซึ่งจะมีอยู่สองสูตรนะคะ สูตรหนึ่งเนี่ยจะเหมาะสำหรับพืชที่อยู่ในช่วงของการเจริญเติบโตไปจนถึงออกดอกเลยค่ะ แล้วก็ต้นยางพารานะคะ สามารถใช้สูตรหนึ่งได้ค่ะ และในตัวที่สองนะคะ ก็คือเกษตรอินเตอร์ชนิดเกล็ดสูตรสองนะคะ ซึ่งสูตรนี้นะคะเหมาะสำหรับพืชที่อยู่ในช่วงของการให้ผลผลิตค่ะ หรือต้นปาล์มนะคะ ก็สามารถใช้สูตรสองได้นะคะ ซึ่งอาหารเสริมสำหรับพืชของเกษตรอินเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นสูตรน้ำหรือสูตรเกล็ดนะคะ เป็นตัวนะคะที่ช่วยในการเจริญเติบโตให้กับพืชของเราได้เป็นอย่างดี และนอกจากนั้นนะคะ ยังเป็นนวัตกรรมใหม่ค่ะ ที่ทำให้พืชนะคะ สามารถดูดซึมไปใช้ได้ทันทีเลย เพราะว่า โมเลกุลนะคะของอาหารเสริมสำหรับพืชเกษตรอินเตอร์ของเราเป็นโมเลกุลขนาดเล็กค่ะ เมื่อเราฉีดพ่นนะคะ ไปที่ลำต้นนะคะ ใบกิ่งก้านนะคะ พืชสามารถดูดซึมไปใช้ได้ทันทีโดยไม่ต้องรอกระบวนการสังเคราะห์แสงเลย และ นะคะในส่วนของการใช้โรยไปกับพื้นดิน เพื่อให้รากนะคะสามารถดูดซึมไปใช้ไปใช้งานในการดูแลลำต้นนะคะ จะบอกว่านะคะ อาหารเสริมสำหรับพืชของเรานะคะ สามารถใช้กับดินได้ทุกชนิดทุกค่า พี เอช และที่สำคัญนะคะ สามารถใช้ในดินที่แห้งแล้งได้นะคะ ตัวอาหารเสริมสำหรับพืชของเรานะคะ ละลายได้ง่ายค่ะ เพียงแค่ไอน้ำนะคะ ที่ระเหยออกจากดินก็สามารถละลายอาหารเสริมสำหรับพืชตาเกษตรอินเตอร์ของเราได้ หรือแม้แต่น้ำค้างในยามเช้า ก็สามารถละลายอาหารเสริมสำหรับพืชของเราลงสู่ดินได้ และนอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ อาหารเสริมสำหรับพืชตราเกษตรอินเตอร์ของเรา เป็นอาหารเสริมสำหรับพืชที่เป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้รับการการันตีตรวจสอบจากประเทศเยอรมันเรียบร้อยแล้วนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ อาหารเสริมสำหรับพืชเกษตรอินเตอร์ของเรานะคะ ไม่เป็นพิษ ไม่เป็นภัยต่อผู้ใช้ ต่อพืช ต่อสัตว์ และที่สำคัญเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ไปดูสินค้าอีกสักตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ นั่นก็คือเครื่องกรองน้ำพันล้านนะคะ ซึ่งกรองน้ำได้ถึง เจ็ด ขั้นตอนเลยค่ะ ผลิตน้ำดื่มที่สะอาดให้กับเรานะคะ ที่ผลิตได้ทั้งน้ำแร่และก็น้ำอัลคาไลน์ค่ะ ที่กำลังเป็นที่นิยมกันในปัจจุบันนี้ หลายๆท่านนะคะ ที่ต้องการดูแลสุขภาพ ต้องไม่พลาดนะคะ ที่จะมีเครื่องกรองน้ำติดบ้านนะคะ อย่าลืมนะคะ เครื่องกรองน้ำพันล้านของเราสุดยอดมากๆ มีติดบ้านไว้ ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ทุกคนสามารถ ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และที่สำคัญทำธุรกิจกับอินดีมด้วยสินค้าคุณภาพของอินดีมนะคะ ทำให้ทุกท่านมีความสุขและก็ร่ำรวยไปกับเราค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ได้เห็นสินค้าต่างๆของเราแล้วประทับใจกันเลยใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ สินค้าดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เราอยู่กับสินค้าที่ดีมีคุณภาพมีมาตรฐานที่สำคัญนะคะ สินค้าของเรานะคะ ก็ส่งออกต่างประเทศด้วยนะคะ แล้วก็มีรางวัลมีเครื่องการันตีต่างๆนะคะ ที่จะทำให้ทุกท่านนะคะ สามารถทำธุรกิจอินดีมได้อย่างสบายใจเลยค่ะนอกจากเราจะมีสินค้าดีมีคุณภาพแล้วที่จะทำให้พวกเราทำงานง่าย แต่อีกสิ่งหนึ่งเลยนะคะ ที่สำคัญไม่น้อยไปกว่ากันนั่นก็คือเรื่องราวของการเงินนะคะ เงินที่เราจะได้จากระบบอินดีมของเรานะคะ มีแผนรายได้อะไรยังไงบ้างนะคะ ติดตามกันใน อี พี ต่อไปนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ